ประเพณีไหลเรือไฟ ถือเป็นประเพณีเก่าแก่และงดงามของจังหวัดนครพนม จัดขึ้นในห้วงเทศกาลออกพรรษาของทุกปี เพื่อบูชารอยพระพุทธบาท และขอขมาลาโทษแม่น้ำตามความเชื่อที่ว่าเป็นการเผาความทุกข์ให้ลอยไปกับสายน้ำและเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง ถนนสุนทรวิจิตรทุกท่านสามารถรับชมความสวยงามของเรือไฟ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม มหาวิทยาลัยนครพนม และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนม ที่จะสลับสับเปลี่ยนไปในทุกๆวัน โดยเรือไฟหนึ่งลำนั้น ประกอบขึ้นจากไม้ไผ่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ลำ สร้างฐานด้วยถังเหล็กขนาด 200 ลิตร ประมาณ 150 ใบ เมื่อสร้างเรือไฟเสร็จแล้ว ศิลปินเรือไฟจะนำตะเกียงน้ำมันประมาณ 9,000 ถึง 10,000 ดวง ไปประกอบตามที่ออกแบบไว้ ถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาไทยที่มีคุณค่าควรรักษาไว้ ประกอบกับความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งกว่าจะออกมาเป็นเรือไฟลำหนึ่งได้ ไม่ง่ายเลย
ในการผลิตในแต่ละปีนะครับ ผมก็มีโอกาสได้พานักศึกษาเข้ามาเรียนรู้และก็ศึกษานะตั้งแต่เรื่องการหาไม้ไผ่นะเพราะไม้ไผ่จะเป็นหัวใจสำคัญเลยว่าต้องมีนะครับถึงไม่มีไม้ไผ่ไม่ได้ตั้งแต่แพและก็นางร้านนะครับนี่คือส่วนที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ว่า มันเกิดขึ้นจากอะไรถ้าเกิดว่าผูกไม่ดีหรือว่าค้ำยันไม่ดีมันอาจจะเกิดความเสียหายได้เพราะเคยมีอยู่นะเพราะว่าเวลาออกมาในกระแสน้ำหรือว่าสภาพภูมิอากาศในแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็เรื่องของการทำตะเกียงก็เป็นการประกอบในหลายๆส่วนนะครับซึ่งเกิดจาก แหล่งรวมของนักศึกษาแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับมาร่วมกันแล้วก็ครูอาจารย์นะครับเราได้มา ร่วมแรงร่วมใจกันทำ
ภายในงานมีกิจกรรมมากมายบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง รับชมเรือไฟโชว์ เรือไฟโบราณ และกระทงสายวันละ 2,000 ดวง บริเวณศาลากลางจังหวัดนครพนม การออกร้านมัจฉากาชาดจังหวัดนครพนม ตลาดมหาดไทยชวนชิม ถ่ายรูปเช็คอินสวนดอกไม้ ประติมากรรมโคมไฟ และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมหมอลำ การจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปและคาราวานสินค้ามากมาย ให้ได้เลือกซื้อเลือกช็อปกัน พิเศษสุดในวันที่ 17 ตุลาคม 2567 คืนวันออกพรรษา มหกรรมไหลเรือไฟ รับชมการไหลเรือไฟอันวิจิตรงดงามจาก 12 อำเภอ การแสดงบินโดรน 500 ลำ กระทงสาย 5,000 ดวง และพิธีไหลเรือไฟโบราณ
ในปีนี้ จังหวัดเตรียมความพร้อมในการจัดเนี่ยนานนะคะตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเดิม 1พร้อมนาน 2งบประมาณมากขึ้น แสดงว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะคะเราไม่ได้มีแต่กิจกรรมที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะที่ท่านจะเห็นที่จะมาดูเรือไฟนะคะยังมีซุ้มของแต่ละอำเภอรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปชมจะมี ซุ้มที่จะแสดงให้เห็นว่ามีพิธีตัดเล็บตัดผมลงกระทง เพื่อสะเดาะเคราะห์ ให้กับนักท่องเที่ยวเป็นความเชื่อของคนอีสานไงคะการไหลเรือไฟการปล่อยเรือไฟปล่อยผมปล่อยเล็บลงไปเพื่อสะเดาะเคราะห์เอาสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตเราลงสู่แม่น้ำ
นอกจากนี้จังหวัดนครพนมได้เปิดร้านมัจฉากาชาดเพื่อหารายได้สนับสนุนภารกิจการพัฒนาชีวิตให้ประชาชนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสัมผัสและเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีสุดยิ่งใหญ่นี้ ร่วมทำบุญร่วมลุ้นของรางวัลในงานประเพณีไหลเรือไฟและงานกาชาดจังหวัดนครพนมปี 2567 จนถึงวันที่ 18 ตุลาคมนี้รวม 11 วัน 11 คืน ณ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลออกพรรษา สุประวัติเภสัชชาถ่ายภาพ กิตติชัยลำสมุทรทีมข่าว NBT TV อีสานรายงานจากจังหวัดนครพนม